ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยว มื้อนี้เรา เตรียมขุดเหยื่อเนาะเดี๋ยวขุดเหยื่อไปใส่เบ็ดมื้อแลงครับมีอันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่นี่เนาะใส่กระลองนี่ขึ้นกระลองเหยื่อเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปเอ่อขุดเหยื่อกันเลยครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาขุดเหยื่อกันเลยครับ มาขุดอยู่หม้องนี้ครับ อ่ะ ขุดง่ายครับแถวนี้ ครับขุดปั๊บพอปั๊บครับเหยื่อ ช่วงนี้หาง่ายครับ นี่ครับเหยื่อที่เราจะไปใส่เบ็ดมื้อแลงนี่ นี่ ครับใส่เบิ่งใส่เดือนครับเนี่ยครับ ขุดง่ายครับ มีหลาย นี่ครับ เสียเวลาขุดแป๊บเดียวครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่เราเอ่อ ขุดเหยื่อไปประมาณสิบห้านาทีครับ ก็ใช้เวลาบ่โดนครับ ก็ได้เหยื่อมาแล้ว นี่ครับส่ำนี้ เพียงพอต่อเบ็ดสิบห้าหลังอ่าเบ็ดห้าสิบหลังครับขอโทษหลายๆห้าสิบหลังส่ำนี้ก็เพียงพอครับพี่น้อง นี่แหละครับ ช่วงนี้อ่าไส้เดือนหาง่ายครับขุดง่ายขุดอยู่หลังบ้านนี่ครับใกล้ๆนี่หลังๆ นี่ครับ เพียงพอครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวจะพาไปใส่เบ็ดครับมื้อนี้ครับ จั่งใดติดตามนะครับพี่น้อง ครับพ้อกันอยู่ทุ่งนาครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ มาฮอดทุ่งนาแล้วครับ ครับ เบ็ด ห้าสิบหลังพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่ทุ่งนานี่ครับเพิ่นทุ่งนาโคกครับ เทื่อแรกครับอ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ไปครับเริ่มต้นใส่เลยแรงแล้ว ไปครับผม ครับพี่น้อง เอาเริ่มใส่แล้วครับ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังนี้ คือ โอ้ยมุดกัด อ่ะโอเค ไปครับเดี๋ยวไปหลังต่อไปครับ ต่อไป นี่ มาพี่น้องมา มางานนี้ปะนี่ โอ้ตรงนี้มีน้ำอยู่โอเคอยู่ เออน้ำไม่ไหลสีแค่แนว มันคือบางงานน้ำมันบ่ไหลครับพี่น้อง จังสี่จังสี่แค่แน่อยู่ครับ อืม อ่า ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ใส่จากนี่แหละครับ จากนี้เนาะ ไปพูนออกไปพูน แล้วก็ออกไปพูนไปพูนครับพี่น้อง พูนทั้งพูน ออกไปพูน ครับเอากลับมาแค่นี้ครับเดี๋ยวเราสิย่างไป ยามกันครับรอบแรก ไปเบิ่งเมืองสิมี อันนี้บ่ ไปครับ ไปเบิ่งกัน ไปครับ มายาม ไปจะได้ เหงื่อหมดบ่ เกียงครับโอ้ยอันนี้เหงื่อเกียงเลยครับพี่น้อง เอาถ่ายเหงื่อก่อนครับ ครับอันนี้ก็เทียนเหงื่อเรียบร้อยครับเปลี่ยนเหงื่อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเขาไปต่อกันเลยครับ ไปต่อไปต่อ สิมานบ่ รอบแรก ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง โอ้หมดหมดหมด ไปไป หมดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง อันนี้หลังนี้คือ เป็นสีโง่ๆให้ล่ะ เอายัง โอ้ยเหงื่อเหมือตีคือแล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดึงเข้า โอ้ โอ้ นก ไปต่อครับ เดี๋ยวสิคำ ยันย่ามบ่เหมือดอยู่ครับรอบแรก เพราะว่า บ่ได้เอาไฟมานำครับแล้วก็เหงื่อ บ่พร้อมเลยครับมื้อนี้ต้องบอกว่าเหงื่อบ่พร้อมเลย สำหรับมื้อนี้ อยากหกแน่อยู่ ทางยางก็ดี ต้องฝ่าวครับเพราะว่า คุณครับที่เป็นที่ตกดินแล้ว ไป อ่ะมาเบิ่งมองนี้กันครับจะได้ เออ โอ้ย จะได้นอนนี่ หลังนี่ เอ้า มันยังล่ะ โอ้โหเนาะ เหยื่อมืด เหยื่อมืดทางนี้ดิ ทางนี้เด้เป็นจังได โอ้ย เอ้ย อะไร โอ้นี่เหยื่อบ่หมดครับ มาแต่หลังนี่ อ่ะทายเหยื่อก่อนครับ ครับพี่น้องครับโอเคครับกะ ย่ามเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับปรากฏว่า เหยื่อ เหยื่อบ่มาตรฐานบ่ค่อยอำนวยครับ ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็กลับครับ บ่ได้ มื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาพ้อกันใหม่ครับมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวสิ ไอ้ ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับว่าสิหมานหรือบ่หมานจังไดก็มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็จังใดก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดทั้งหมดให้นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ กำลังเริ่มเฮ็ดครับพี่น้อง จังใดก็ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องในเด้อครับเด้อ อ้าวมื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ